Premium Playtime เย้ พรีเมียมเพย์ไทม์เย้
ไหนดูซิวันนี้มาที่ไหนคะ Papa Beach พรีเมียมวันนี้มาที่ไหนคะ
ไปทะเล
ไปทะเลชื่ออะไรคะปาป้าอะไรคะ
ปาปาบีช พัทยาด้วย
เออ Papa Beach พัทยา
รู้ได้ไงเป็นพัทยา คืน อ๋อ
พี่ได้มาที่ไหนคะ Papa Beach เหรอคะ โอเค อร่อยไหมพี่เทน
อร่อยครับ อร่อย
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ วันนี้อะไรนะคะ
ปาปาบี
ว้าย พรีเมียมพาไปดูหน่อย มันเป็นของจริงของปลอมพรีเมียมสำรวจสิลูก เหรอคะ หรือเปล่าหมาหมาว่ามันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะ ทำอะไรคะ น้องพี่จาทำอะไรคะลูก โอ้โห สนุกใหญ่แล้วไม่คุยกับแม่แล้ว เสียใจจังเลย พี่ชาทำอะไรคะลูก
กำลังกำลังกำลังเทกำลังทำกาแฟอยู่
ทำกาแฟอยู่เหรอคะ
กาแฟของผู้ใหญ่
โอเค
พี่แม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
โอเค
พี่เล่นทีทีปาร์ตี้ครับ
อย่างสิ
เรา เราอยู่ในทีปาร์ตี้ครับเราอยู่ในทีปาร์ตี้ครับ เราอยู่ทีปาร์ตี้ครับ พี่เพนเรามาเราไม่เล่นทำ
อ่ะแอนอยากได้กาแฟร้อนสองแก้วชาร้อนแก้วหนึ่งทำได้ไหมคะ
โอ้ยขอร้อง
ร้อนหนอ
ได้เลย
ได้เลยเหรอคะ
อะไรอ่ะ
อ่ะแอนอยากได้ชาร้อน
ได้เลย
โอเค เทให้หน่อยได้ไหมย่า
โอ้ฉันด้วยฉันหิวใส่ใส่น้ำฉันหิวกาแฟฉันต้องการชาด้วยฉันหิวคนคนแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เท
แพงไหมคะเนี่ยแพงไหมคะ
เรียบร้อยไม่แพงค่ะอร่อยครับ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะได้ยังอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
ไหนคะขอหน่อย
ทานได้แล้วค่ะ
ไหนคะ ขอบคุณค่ะ
ได้นี่ตวง
อร่อยมากเลย
นี่เป็นรสช็อกโกแลตอร่อยในสวรรค์อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็รวมกับชีสอร่อยไหม
โอ้โห
อร่อยครับ ใจ
กดไลค์กด subscribe ให้พรีเมียมด้วยนะคะ
พรีเมียม
ทำยังไงลูกเล่าไป
กระดูกอันนี้เป็นกระดูกค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วเราต้องทำยังไงนะคะ
เราก็ค่อยๆกินอันนี้ค่อยไม่หมดแล้วก็กินกระดูกเพราะว่ากล้องอม
อืม
แล้วเอาเราค่อยๆบุกให้มีเสียง และน้ำและน้ำขึ้นและน้ำก็เข้าไปในปาก
อ่าฮะ
มันจะอร่อยมันมีน้ำในข้างใน
มีน้ำข้างในเหรอลูก มันจะหวานไหมคะ
หวานนี่ในข้างใน
ต้องเอาไปลองใช่ไหมคะ
ค่ะนี่
วันนี้มาที่ไหนคะ บ้าน TUTU Beach เหรอคะลูก ไป เข้าไปข้างในเลย พาไป